ต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยมีแนวโน้มฝนลดลงแต่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกมากกว่าที่อื่นๆขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยสำหรับทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนลดลงเว้นแต่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกมากกว่าที่อื่นๆสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายตากกำแพงเพชรและพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ชัยภูมิและนครราชสีมา ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีและนครปฐม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ วันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรและเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง เก้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา สามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง สาม เซนติเมตรและเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง เก้าสิบห้า เซนติเมตร วันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที